โปรเจกต์ม่านดอกโฮย่า EP 3 ตอนจบมาแล้วครับ เพื่อนๆครับโปรเจกต์ม่านดอกโฮย่าก็เดินทางมาถึง EP 3 ตอนจบแล้วนะครับเพื่อนๆจากที่ 2 คลิปแรกนะครับ ผมก็ได้แชร์วิธีการเลือกกิ่งพันธุ์และการปักชำกิ่งพันธุ์โฮย่านะครับสำหรับใน EP นี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการปลูกต้นโฮย่าลงในภาชนะสำหรับปลูกที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับก็คือทำจากขวดพลาสติกเหลือใช้นะครับเป็นงาน DIY ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับซึ่งขวดที่ผมใช้จะเป็นขวดน้ำอัดลมขนาด 1.25 ถึง 1.5 ลิตรนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะใช้ทั้งหมด 20 ขวดนะครับ เพื่อนๆครับและนี่ก็คือตัวอย่างภาชนะที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับเพื่อจะนำมาปลูกต้นโฮย่าในวันนี้นะครับโดยผมจะนำขวดมาเจาะรูเพื่อมีช่องสำหรับนำกิ่งพันธุ์โฮย่าปลูกลงไปนะครับส่วนด้านล่างนั้นก็จะเจาะรูให้ระบายน้ำได้นะครับส่วนด้านบนนั้นผมก็จะทำลวดเพื่อใช้ในการแขวนตัวภาชนะปลูกตรงนี้นะครับคอนเซปต์ในการทำภาชนะปลูกก็จะประมาณนี้เลยนะครับอุปกรณ์หลักๆที่จะใช้ในวันนี้ก็คือขวดพลาสติกใช้แล้วขนาดประมาณ 1.25 ถึง 1.5 ลิตรนะครับแนะนำว่าควรจะเป็นขวดน้ำอัดลมนะครับเพราะจะมีความหนาและคงทนกว่าขวดน้ำธรรมดาทั่วไปนะครับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะเป็นลวดขนาด 2.5 ถึง 3 มิลลิเมตรนะครับยาว 20 เซนติเมตรนะครับพร้อมกับคีมที่จะใช้ในการดัดลวดนะครับแนะนำให้เป็นลวดชุบซิงค์นะครับเพราะว่าจะได้คงทนต่อการเป็นสนิมหน่อยนะครับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะเป็นปากกา mark แล้วก็ตัวแบบที่เราจะนำมาทาบกับตัวขวดนะครับเพื่อเป็นแบบที่จะใช้ในการเจาะรูนะครับโดยขนาดของรูนะครับให้เรากะให้เราสามารถใส่ขนาดของกิ่งพันธุ์ที่เราปักชำไว้ก่อนหน้านี้ลงไปได้นะครับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะเป็นท่อ PVC ขนาดครึ่งนิ้วนะครับเพื่อจะนำมาเป็นแบบในการดัดตะขอเพื่อเราจะเอาไว้แขวนต้นโฮย่านะครับส่วนคีมอีกตัวหนึ่งก็เอาไว้ในการดัดลวดเหมือนกันนะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้ในงานนี้เลยก็คือหัวแร้งนะครับเพื่อเอาไว้ในการตัดและก็เจาะรูของขวดพลาสติกที่เราจะนำมาทำภาชนะในการปลูกต้นโฮย่าในคลิปนี้นะครับขั้นตอนแรกก็ให้เรานำแบบมาทาบกับขวดนะครับแล้วก็ใช้ปากกา mark ในการ mark เพื่อเป็น guideline สำหรับที่เราจะใช้หัวแร้งมาเจาะแล้วก็ตัดส่วนที่เราไม่ใช้งานออกไปนะครับเทคนิคของการทำแบบก็คือผมจะใช้เศษจากขวดพลาสติกขวดแรกที่ผมตัดมานั่นเองนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปทาบกับขวดพลาสติกชิ้นต่อไปนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นรูปทรงเดียวกันเลยนะครับพอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็นำปากกามาวาดตามแบบได้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้หัวแร้งในการตัดนะครับตามรอยที่เราลากแบบไว้เลยนะครับในขั้นตอนนี้ต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าหัวแร้งเขามีความร้อนสูงนะครับถ้าพลาดไปโดนมือเรานั้นจะเกิดอาการพองได้นะครับและนี่ก็คือขวดที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้รูตามแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้หัวแร้งนะครับเจาะรูบริเวณด้านบนฝาขวดนะครับในจุดนี้นะครับเราจะใช้เป็นรูที่ใช้ในการแขวนตะขอที่จะนำมาใส่ตรงบริเวณนี้นะครับโดยขนาดของรูให้เรากะให้สามารถนำลวดขนาด 2.5 ถึง 3 มิลใส่ลงไปได้ตามแบบในคลิปวิดีโอเลยนะครับส่วนบริเวณก้นขวดผมก็จะใช้หัวแร้งเจาะรูนะครับเพื่อใช้ในการระบายน้ำเวลาเรารดน้ำน้ำก็จะไม่ขังอยู่ในขวดนะครับ